เลี้ยงควายยากไหม มันก็ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับมนุษย์เราหรอกนะคะ หลายคนที่ยังทำงานในระบบเป็นพนักงานประจำก็คงมีความคิดใช่ไหมคะ ว่าอยากจะลาออกจากงานมาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบ เช่นทำเกษตรเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าออกจากงานแล้วมาเลี้ยงวัว มาเลี้ยงควาย อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ มันยากเกินไปไหมสำหรับคำว่ายากมันก็ไม่น่าจะยากนะคะ โดยเฉพาะลูกอีสานอย่างเรา แต่สิ่งที่มันยากก็คือการปรับตัวของเรานะคะ ครึ่งค่อนชีวิตของเราอยู่ในห้องแอร์นั่งทำงานกับเอกสาร อาจจะเป็นเรื่องลำบากที่เราต้องมาปรับตัวอยู่สถานที่ที่ไม่มี air condition อยู่กับที่ที่มีแสงแดด 100%เกือบจะ 12 ชั่วโมงเลยนะคะ และเรายังต้องหาวัตถุดิบในการเลี้ยงน้องวัวน้องควาย เราจะทำใจได้ไหมที่เราจะมาอยู่แบบนี้ก็ต้องถามตัวเองให้แน่ชัดนะคะสำหรับควายมันก็ไม่ยากหรอกค่ะ ก็แค่ยื่นหญ้าอ่อนๆหวานๆให้เขา ดูแลเขาให้ได้กินอิ่มนอนหลับ เขาก็อยู่ได้ค่ะ แต่นอกจากการปรับตัวจากคนเมืองมาเป็นคนต่างจังหวัดมันจะยากแล้ว สิ่งที่ยากไปกว่านั้นคือ แล้วเราจะมาทำรายได้จากงานเกษตรพวกนี้ยังไงล่ะวัวควายมันไม่ได้เลี้ยงเดือน 2 เดือนแล้วจะขายได้ ควายตัวหนึ่งท้องตั้ง 11 เดือน แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีรายได้กับการเลี้ยงสัตว์พวกนี้ ตรงนี้เราต้องคิดนะคะ ซึ่งแต่ละคนจะมีวิธีการมีมุมมองในการจัดการที่แตกต่างกันออกไป เราไม่สามารถที่จะแนะนำเป็นข้อๆได้ แต่สิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะจัดการรายได้ภายในพื้นที่ของเรามากกว่าค่ะ รายได้หลักก็โอเค จากการขายตัวควายเป็นๆนี่แหละ แต่รายได้รองรายได้เสริมจากสิ่งที่เราทำอยู่ล่ะ เราจะหาจากตรงไหนได้บ้าง ส่วนตัวเราขายมูลสัตว์เป็นสินค้ามาเป็นผลิตภัณฑ์ในฟาร์มของเราเอง เรามีวัวตัวผู้ที่เป็นวัวที่มีลักษณะดี ก็จะใช้เป็นพ่อพันธุ์ในท้องถิ่น เก็บค่าผสมพันธุ์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ที่ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว แต่คุณก็ต้องมั่นใจนะคะว่าพ่อพันธุ์ของคุณจะมีคนเรียกใช้บริการอย่างต่อเนื่อง รายได้ข้อที่ 3 ปลูกหญ้าแล้วเราก็ขายหญ้าสดและขายพันธุ์หญ้าค่ะ เราเลือกปลูกก็คือหญ้าแพงโกล่านะคะ ต่อไปเลี้ยงไก่ค่ะ ทั้งไก่ไข่และไก่เนื้อและไก่ชน
อันสุดท้ายก็ปลาเนี่ยแหละค่ะ ช่วยหาตังค์ได้ดีทีเดียว 3 เดือน 4 เดือนก็ได้ขายแล้วทั้งปลาดุกปลานิลค่ะ ส่วนควายไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถึงเวลาเหมาะสมก็จะได้ขายเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คร่าวๆนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่คิดจะออกงานมาเลี้ยงควายได้นะ บริหารจัดการดีๆก็มีเงินใช้ตลอดทั้งปีเหลือเก็บด้วยแหละ แถมมีอิสระในการใช้ชีวิต นอกจากนี้เรายังทำงานขายของออนไลน์ได้อีกด้วยนะเพื่อนๆ ทุกวันนี้เงินก็สำคัญ เราไม่ควรมองข้ามอาชีพอิสระพวกนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ถ้าใครคิดว่าคลิปของเราน่าสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเล่าอะไรดีๆให้ฟังอีกมากมายเลย